งาพี่ทุงอกเร็วเกิน แล้วดูว่าเนื้อเนื้อตรงอะไรนะสนับงามันมันมันหลังงาอยู่ไง
อืม
มันเป็นช้างงาหล่องอกเร็วจะอ้าปากอย่างไอ้
ลิ้นไงที่หมอติดลิ้น
แบบเนื้อเนื้อยังติดติด ติดงาอยู่เลยอะเนื้อเนื้อเหงือกเนื้อนั่นน่ะ
งาปรุงใหม่กะ
เออเขาห้องมัน
ดันดันนะ
มันมันงอกเร็วเกินเนาะ
เออ
แล้วเนื้อยังเชื่อมติดกับผิวงาอยู่เลย
อืม
ข้างๆก็มีคนไข้ประจำเหมือนเดิม
คนใครคือใครเอ่ยคน
แม่คำ
คนเดิม
แม่คำและ อะไรนะดอกเหมย
เหมย
แม่คำและน้องดอกเหมย
จะจะดูป่ะ
แอดกอกแอดกระต่ายทำงานที่นี่กี่ปีแล้วคะ
โห
ผมผม
สิบครับ
ผมผมนี่เข้ามาปีห้าแปด
ผมเข้ามาปีห้าเจ็ด
อ่า
เกณฑ์อะไรนะปลดเกณฑ์ประจำทหารเนาะเขาเรียกว่าปลดประจำการทหารปุ๊บก็มานี่เลย
อ่า
สิบสิบปีครับสำหรับผมนะสิบปี
อันนี้ใกล้ใกล้จะกำลังจะสิบ
อ่า
ไงเขาจะถามนำต่อว่าทำไมอังกฤษไม่ดีขึ้นเลยคะอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> ทั้งที่ก็เมื่อก่อนก็ทำงานกับฝรั่งนะ
เออ เออ
อ๋อ พี่ปีบอกว่าก็นึกว่าใครมาบ่นข้างหลัง จริงๆก็เป็นพวกเราสองคนเอง
แค่แค่จะถามย้ำเฉยเขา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 จะแอบด่าเรา
แอบแอบด่าแบบ ถามถามแอบด่า
สิบปีได้แค่นี้เหรอคะ นี่กำลัง อะไรอะไร เขาเรียกว่าอะไรวะบำรุงรักษางากันอยู่นะครับ
อืม
อาปากรออย่างเดียวอ่ามีของกินไหมครับ
ปากรอ น้ำลายตกใส่หัวหมอ
อืม น้องน้องเหมือมาจากทางชื่ออะไรจำมาได้เหรอล่ะ
ดอกเหมยเชือกไหนอะ
เดี๋ยวรอแม่แม่รีพายกันเองแล้วกันนะเผื่อแม่รู้
เชือก เชือกที่
<laughs> ตอนนี้เขาอะไรอ่ะกำลังรักษาไหมไม่หรือว่าป้อนอาหารฟาดเดี๋ยวยาฟาด
ยาฟาดใช้ยาฟาด